มันเช็คเรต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 ติ้งกันอะ มันสงสารพรรคที่เขาไม่ซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะ แล้วก็ทำการสาบานโอ้โห พวกนี้มันตอแหลโคตรๆเลย มันเอาคืนอยู่แล้วครับทุกคนบอกปู่ย่าตายายเราเลยนะอย่าไปเลือกไอ้พวกซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องเคมผลงานเนี่ยโอ้โหผมถามว่ารัฐบาลที่เป็นมาเนี่ยมันมีผลงานอะไรให้เราประทับใจมั้งอะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่สมัยลุงนู่นน่ะ มีอะไรให้เราประทับใจ อ๋อมีสแกมเมอร์เยอะขึ้น แค่นั้นอ๋อมีอะไรที่ให้เราเขาจะพอให้เราตื่นเต้นมากกว่าประทับใจ เพราะระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรให้เราตื่นเต้นมากกว่าให้เราประทับใจทุกคน ก็คือสแกมเมอร์ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาโทรมาหลอกเราเรื่องอะไรปู่ย่าตายายเราคนไหนที่จะโดน ใช่ตอนเป็นไม่ทำแต่ตอนจะเลือกตั้งใหม่โอ้โหจะอาสามาทำแล้วก่อนหน้านี้มึงทำหาบิดามารดากันอยู่เหรอ พี่ครับมันซื้อกันทั่วประเทศครับ ผมบอกเลยว่าการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาเนี่ย พวกเราครับจะต้องมาแสดงสิทธิ์กันให้เยอะๆเลือกพรรคที่ไม่ซื้อเสียงครับเชื่อผม ครับสภาพนี้แหละครับ ไม่งั้นพวกเราก็จะอยู่ในสภาพนี้ทุกคน ผม ยังดวงดีที่ผมพูดไปแล้วมันมีคนฟังและผมเชื่อว่ามีคนไทยอีกเป็นล้านคนที่อยากจะพูดแบบผมแต่ไม่มีสิทธิ์ได้พูดเพราะเสียงมันดังไม่พอ พี่ว่าจริงไหมเพราะเสียงมันดังไม่พอ ผมมีสิทธิ์พูดเลยผมก็ต้องพูดให้ทุกคนฟัง คุณเลือกพรรคไหนก็ได้แต่เลือกพรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ สมุทรสาครสองพันโหหนักหนักผมว่าหนักหนัก หนักเลยหนักเลย หนักเลย ทุกคนเป็นห่วงผมต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะแต่ผมบอกแล้วว่า ผมเกิดมาครั้งเดียวอะ อะไรที่มันทำให้ประโยชน์กับประเทศได้อะผมทำครับพี่ผมไม่สนใจเรื่องตรงนั้นหรอกอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด นะแต่ถามว่า เพชรบุรีมียังโอ้เห็นว่าเพชรบุรีอยู่ที่ห้าร้อยตอนนี้เพชรบุรีอยู่ที่ห้าร้อย ข่าวส่ง inbox มาอยู่ที่ห้าร้อย ทั้งสามเขตอยู่ที่ห้าร้อย ไม่รู้ว่ามันหลุดมาเท่าไหร่แต่เห็นว่าได้ห้าร้อย โดนตอนหรือเปล่าผมไม่รู้เพชรบุรีบ้านผม สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนพี่ครับรับเงินมากาคนไม่ให้เงินนะพี่บอกปู่ย่าตายายแล้วมันไม่บาปด้วยพี่ พี่อยากให้พวกมันไปถอนทุนคืนเหรอ ยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลพี่ยุคโซเชียลปั๊บโซเชียลมันมันมีดีครับพี่ผมว่ามันมีดีมากกว่า ไม่ดีนะ พี่ เราไปตะกิดบอกปู่ย่าตายายคนไม่เล่นโทรศัพท์ว่าอย่าไปเลือกมันเลยมันถอนทุนคืนแน่นอน มันซื้อเราอ่ะ พันหนึ่ง มันไปเอาคืนหลายหมื่นล้านพี่ครับ พี่เข้าใจไหมฮะ ทุกคน ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงไปบอกปู่ย่าตายาย พาปู่ย่าตายายไปเรามีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ หรือคนที่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่พอรู้เรื่องราวอะครับเพราะเด็กสมัยเนี้ยเจ็ดแปดขวบก็เล่นโซเชียลก็รู้แล้วว่าพรรคไหนที่มันซื้อเสียงพรรคไหนที่มันไม่ซื้อเสียงไปบอกปู่ย่าตายายเลยครับ นะว่าให้เลือกพรรคนี้ให้เลือกบุคคลคนนี้เชื่อผมครับไม่งั้นน่ะประเทศเราก็จะตามหลัง เวียดนาม จะตามหลังพม่าตามหลังเขมรแล้วครับ เพราะอะไรเพราะการคอร์รัปชันครับ และสุดท้ายพอไอ้พวกทุนเทามาได้เป็นรัฐมนตรีมันก็ ทำอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับพวกเราอะครับทุกคน ปทุมรังสิตสามร้อยโอ้ยพี่มันน้อยไปไหมมันน้อยไปไหม หัวละสามร้อยรับมาพี่รับมาแต่ว่าอย่าไปกาให้พวกมัน พี่เชื่อผมไม่บาปเลยไม่บาปเลย ไม่บาปเลยครับพี่ ดูที่ว่า ผมผมก็มองว่ากกตมันแปลกมากนะกกตชุดนี้พี่แหวงเนี่ยแปลกมากเลย พี่แหวงแปลกมากเลย ไม่รู้ว่า ยังไงอะพี่แหวงแล้วคุณเชื่อไหม ว่าถ้าเกิดว่าเลือกตั้งคราวนี้ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังไว้อะผมว่ากกตเนี่ย อาจจะต้อง อยู่ยาก แหวงก็บอกว่ากูทำให้พวกมึงทุกอย่างแล้วพวกมึงแพ้มึงจะมาโทษกูไม่ได้นะ แหวงบอกมา แหวงบอกว่ากูช่วยมึงขนาดนี้แล้วถ้าพวกมึงแพ้อีกกูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไง แหวงบอกแบบแบบแบบนั้นตอนนี้มีมีคนเริ่มร้อนตัวแล้วพอเข้ามา คือช่องผมเป็นช่องที่ต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ ชัดเจนครับ ช่องหมอปลาครับเป็นช่องที่ต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับผมชัดเจนครับ แต่ถ้าใคร ที่เป็นหัวคะแนนมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงรับมาได้ก็ช่างมึงครับ แต่ช่องผมชัดเจนครับเป็นช่องที่ต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ แต่ถ้าใครรับมาผมไม่ว่าแต่อย่ากล้าให้มันครับ พี่แหวงก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงก็แพ้ไม่ได้นะถ้าพวกมึงแพ้มึงอย่าโทษกูนะ กูว่าพี่แหวงต้องพูดแบบเนี้ย ตอนเนี้ยพี่แหวงต้องภาวนาจิตแล้วว่าเฮ้ย กูไม่รู้เรื่องเลยนะกูก็ช่วยไม่รู้จะช่วยมึงยังไงแล้วนะ จริงไหมพี่แหวงก็ต้องต้องพูดแบบนี้แหละ คนที่น่าสงสารคือนี่คือกกตฮะตอนเนี้ย ก็ต้องดูว่าหลังห้าโมงเย็นวันที่แปดวันอาทิตย์เนี้ย ผลการเลือกตั้งมันจะเป็นยังไง แต่พี่แหวงก็ภาวนาเฮ้ยขอให้เป็นอย่างที่พวกมึงต้องการกันนะเพราะถ้าไม่เป็นอย่างที่มึงต้องการอ่ะแหวงซวยนะ แหวงต้องนึกในใจไว้แบบนี้ตอนเนี้ยอันนี้คือนึกในใจแทนแหวง แหวงว่ากูก็ช่วยพวกมึงเต็มที่แล้วนะในการเลือกตั้งอ่ะ แต่ทีนี้มันอยู่ที่พวกมึงแล้ว หมอปลาเลือกสีอะไร พรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับมีอยู่ไม่กี่พรรคหรอกครับ และไอ้พรรคที่มันมีซื้อมันซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็พรรคเดิมๆแหละครับ เข้าใจหรือยังเข้าใจความหมายหรือยัง ไม่เอาแหวงเหรอ ทุกคน ทุกคนเข้าใจนะหมอปลาชัดเจน เลือกพรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีกี่พรรคล่ะและพรรคไหนที่มีที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ไม่ได้คะแนนหมอปลาแน่นอนและไม่ได้คะแนนครอบครัวผมแน่นอนและคนที่มาหาผม ผมไม่ได้บังคับแต่ผมก็จะบอกเขาว่าอยากให้ประเทศมันเป็นแบบนี้เหรอ ขออนุญาตกินข้าวเกรียบแป๊บหนึ่งกินไปด้วยคุยไปด้วยใครไม่กดติดตามช่องหมอปลารบกวนกดติดตามด้วยนะ ผมอยากจะไปดีเบตมากเลยพี่มันมันไม่มันไม่เจอดิมันมันไม่อยากเจอเราอ่ะพี่ อ๋ออยากเลี้ยงไดโนเสาร์เหรอพี่ <laughs> ต้องถามพี่เต้ ประจวบหนึ่งพันเหรอประจวบ ประจวบน่าจะแข่งขันกันรุนแรง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ช่วยไปบอกปู่ย่าตายายเรานะ ใครให้ตังก็รับไว้ถ้าไม่อยากทะเลาะกับหัวคะแนน แต่ตอนนี้อสมผู้ยงผู้ใหญ่ได้ข่าวว่าบางที่ผู้ใหญ่เรียก ประชุมบ้านละหนึ่งคนก็แปลกนะผู้ผู้ใหญ่จะประชุมหาบิดามึงเหรือช่วงนี้บ้านละหนึ่งคนด้วย มีคน inbox ว่า ชาวบ้านผู้ใหญ่เรียกประชุมด่วนเลยบ้านละหนึ่งคนขอตัวแทนบ้านละหนึ่งคน สงสัยพ่อผู้ใหญ่ตุยมั้งท่า ให้ไปรดน้ำมั้งท่า ไม่มีคน inbox มา บอกหมอปลา ที่บ้านผมเมื่อตอนเย็นเนี่ยผู้ใหญ่ประกาศเสียงตามสาย ให้มีตัวแทนบ้านละหนึ่งคน สงสัยพ่อผู้ใหญ่หรือตัวผู้ใหญ่ ตุยมั้งท่า ห้าร้อยมาแล้ว สวัสดีนะครับทุกคน ขนาดไปฟังมันปราศรัยบางพรรคเรายังได้ตังค์ฮะ แล้วมึงจะดีใจหาบิดามารดาอุ้ยคนมากันเป็นหมื่นโอ้ย ทุกทุกคนเชื่อผมไหมถ้าการเลือกตั้งอ่ะไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ ผมมั่นใจว่าพรรคที่ก็ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเขาได้จัดตั้งรัฐบาลแน่ แต่พอมันมีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอ่ะ ทุกคนก็รู้มันก็ต้องจับมือกันไว้เพื่อสกัดไม่ให้พรรคที่เขาไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย ผมว่ามีอยู่ในใจหลายพรรคเหมือนกันนะผมบอกกันนะว่าพรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงผมมีอยู่ในใจหลายพรรคมากเลย นะ ผมมีอยู่ในใจผมอะหลายพรรคมากเลยที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะ เพราะว่าผมชอบนโยบายเขา และผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำได้แต่ก็ผมสงสารนะคือถ้าถ้าผมเสกคะแนนได้นะ ผมจะเสกให้พรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้สสและก็เสกให้ไอ้พวกที่มาซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยตกทุกคนเลยอะ แต่คุณว่ากกตมันเส้นตื้นไหม ผมว่ากกตลพบุรีหนึ่งพันเหรอโอ้โห กกตเป็นเส้นตื้นหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งคำถามของหมอปลา และใครหลายๆคน กกตมึงไปเชื่อมาเหรอที่มันสาบานกันว่ามันไม่ เออซื้อสิทธิ์ขายเสียงมึงเชื่อแล้วกกต ถ้ามึงเชื่อนะขอโทษมึงเกิดลูกมาเป็นควายแน่เลยอ่ะ กกต ถ้ามึงเชื่อไอ้สิ่งที่นักการเมืองบางพรรคมันสาบานกันอ่ะเมื่อเมื่อวานรายการของพี่สรยุทธ์ เอาไปดีเบต พี่เห็นไหม เขาจับมือ จะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง พี่เชื่อไหม พี่เชื่อไหม โอ้ ผมไม่เชื่อเลย ผมไม่เชื่อเลย คือแบบหุ้ยราชบุรีสองพันน่าจะแข่งขันรุนแรง ผมรู้เลยสองพันพรรคไหนเนี่ย ผมรู้เลยพรรคไหน เขาว่า ทางใต้อะสงขลามาอยู่เขตหนึ่งอะ เขาว่าโหดมากมีอยู่เขตหนึ่งเขาว่าโหดมาก ทุ่มเป็นหมื่นเขตนั้นทุ่มเป็นหมื่น แล้วทุกคนกลัวไอ้คนนี้มากเลย ไอ้ทุกคนทุกคนกลัวไอ้คนนี้มากเลยสงขลามีอยู่เขตหนึ่งน่ากลัวมากเขาว่าแค่หัวคะแนนเนี่ยมันดาวรถให้เลยนะ มันดาวรถให้เลยนะ และถ้ามันได้เนี่ย มัน มันซื้อเลยนะ สงขลา สงขลามีอยู่เขตหนึ่งน่ากลัวมากเลย ไอ้ตัวเต็งๆนั่นหลีกหมดเลยอ่ะ เพราะเงินหนักเลยเงินหนักเลย สวัสดีทุกคน กกต ตื่นได้แล้วกกตจ๋าเขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงเขาเอาเงินซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไปซื้ออะไรกินตอนเนี้ยถ่ายเป็นอุจจาระเดี๋ยวมันกกต ทุกคนแม้กระทั่งคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องมีความรู้เพราะคุณได้ดูโซเชียล ไปจูงปู่ย่าตายายไปบอกพ่อบอกแม่เราที่เขามีสิทธิ์ กาได้เนี่ยบอกพ่อแม่เลยว่าอย่าไปกาไอ้พรรคและไอ้เบอร์ที่มาซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่งั้นตัวเราเนี่ย จะอยู่ก็ลำบากมันก็เจริญแค่ไฟประเทศไทยอ่ะแต่ในหม้อข้าวเราไม่มีอะไรจะกิน เจริญแค่เสาไฟฟ้าเจริญแค่แสงสว่าง แต่แสงสว่างภายในบ้านมันมืดมิด เข้าใจไหมครับ คุณคิดดิ ข้าวราคาเกณฑ์เท่าไหร่ สี่พันถึงเจ็ดพัน บาทดู วัวถูกไม่ถูก โคนมแย่ไม่แย่ ถนนเดินทางไปเสี่ยงไหม ที่จะต้องมาจัดงาน ให้พระมาสวดเสี่ยงทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดเลยพี่จ๋า ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดเลยบอกปู่ย่าตายายเรามีโซเชียลเราต้องบอกแกครับว่าถ้าเรายังขืนกาไอ้พวกที่มาซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย มันเข้าไปก็โกงกินประเทศเหมือนเดิมประเทศเราก็ได้แค่นี้แหละและผมเชื่อว่าถ้าเราทุกคนไปกาพรรคที่ไม่ซื้อเสียงและเขารวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย ผมเชื่อประเทศเราเนี่ยเจริญแน่นอนครับ เจริญแน่นอนครับมันไม่ แย่เหมือนอดีตและปัจจุบันที่ผ่านมาเพราะถ้าในอดีตอ่ะถ้านักการเมืองที่ผ่านมามันเก่งจริงอ่ะมันไม่แย่ขนาดนี้หรอกทุกคนว่าจริงไหม ทุกคนว่าจริงไหมฮะ ทุกคนเชื่อผมเถอะ มันโกงมันกินกันมาแต่มันไม่รู้จักพอ ไอ้เงินสแกมมุ่งสแกมเมอร์นะเต็มหมดเลย ถ้ามันดีแล้วเห็นไหม ประเทศไทยมีมีมีคนเก่งอยู่ไม่กี่คนอะ ไปอยู่กระทรวงนี้เสร็จไม่กี่เดือนย้ายกระทรวงใหม่ อีกไม่กี่เดือนย้ายกระทรวงนี้ใหม่ มึงจะเก่งเกินเหรอ มึงจะเก่งเหรอ และและและแล้วไม่ต้องไปเชื่อเลยว่าเลือกพวกเขาไปมีประสบการณ์ในการทำงาน ประสบการณ์ในการโกงกินหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่ประสบการณ์ในการทำงานบริหารประเทศหรอกครับแต่มันคือประสบการณ์ในการโกงกินประเทศ เชื่อผมไหม ทุกคนเชื่อผมไหม ไม่ต้องไปเชื่อมันเลยมันขายฝันว่าถ้าเลือกพวกมันเนี่ยมันสามารถต่อ โครงการต่างๆที่มันทำไว้พี่เชื่อมันเหรอ มันตอแหล เพราะก่อนหน้านี้มึงไม่ทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปล่ะแต่พอมาเลือกตั้งทิ้งมาเสือกมาขายฝันต่อ ไอ้ชาวบ้านผมก็เชื่อพอได้ตังมาก็ไม่รู้นโยบายพรรคว่าไอ้พรรคเนี้ยมันชั่วมันเลวยังไงก็ไปใส่ให้เขาต่อ มันเป็นมากี่สมัยแล้วย้ายกระทรวงย้ายกระทรวงพอไม่พอใจก็ปรับตำแหน่งรัฐมนตรีใหม่ก็รัฐมนตรีเดิมๆแค่เพียงย้ายกระทรวงผัดกันชม เพื่อจะตัดสูตรถ่ายรูปติดไว้ฝาผนังนั่นคือความภูมิใจของพวกมัน ของพวกรัฐมนตรีมัน เข้าใจไหมฮะ ความจริงมันไม่มีอะไรเลยทุกคนจำไว้นะครับรับเงินมา กาพรรคที่เขาไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ หนึ่งคะแนนเสียงมันเป็นของเราครับแล้วก็กาเห็นชอบในช่องเห็นชอบและไม่เห็นชอบทุกคนครับมันต้องแก้รัฐธรรมนูญครับเพราะรัฐธรรมนูญอันเนี้ย มันไม่สามารถไปตรวจสอบการทุจริตของนักการเมืองได้เลยครับและมันมีองค์กรอิสระที่แต่งตั้งโดยพวก นักการเมืองชั่วชั่วเข้ามาสุดท้ายมาทำอะไรครับ มันก็อยู่แบบนี้แหละครับ กาช่องเห็นชอบซื้อเลือกพรรคที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ เข้าใจนะครับ มันต้องมันต้องแก้ไขครับ เข้าใจไหมฮะ พอเราพูดแบบนี้ปั๊บมันก็มีไอ้พวกหัวคะแนนที่ไม่พอใจไอ้พวกพรรคที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ช่างแม่งมันเราไม่สนใจอยู่แล้วครับ เพราะผมเป็นคนแบบนี้ทุกคน นะทุกคน เรามีโซเชียลเราดูนโยบายพรรคเราอย่าไปดูเงินที่เขามาซื้อเราแป๊บหนึ่งกินข้าวเกรียบก่อน กินไปแล้วไล่ไปมันเดีย เอาง่ายๆเลยลูกเอาง่ายๆทุกคน บอกว่าขายข้าวได้หกแสนตัน แต่เขาเคยถามชาวบ้านไหม ขายได้ตันละกี่บาท สี่พันถึงเจ็ดพันบาท มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตอนที่คุณขายไม่ได้เลยนะราคาเนี้ย คุณเชื่อไหม ไอตอนที่มีข่าวว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไปเจรจากับจีนน่ะ สามารถขายข้าวได้หกแสนตันน่ะ ชาวนาประเทศไทยมันโคตรดีใจเลยทุกคน เขาหวังว่าข้าวน่าจะได้เกียร์ละหมื่น แต่ขอโทษไอตอนตัดไปขายถุยกันทุกคนเลย สุดท้ายเราไม่รู้ว่าไอ้หกแสนตันเนี่ยเขาขายให้ใคร ชาวนาก็ได้ราคาแค่สี่พันถึงเจ็ดพันบาท เหมือนเดิม แต่มาคุยราคาเมื่อว่าขายได้หกแสนตัน ทุกคนดูเลยฮะ คือทุกคนเชื่อไหม วันที่ เขาขายข้าวได้หกแสนตันน่ะ ชาวนาจากบ้านผมมันโคตรดีใจกันเลย เขาเขาโมทนาสาธุท่วมหัวเลยเฮ้ยกูจะได้ปลดหนี้ปลดสินแล้ว เขาน่าจะได้เกียร์ละหมื่น แต่พอตอนไปขายเขาก็เอามือก่ายหน้าผากเขาถามว่าเฮ้ยหมอปลา ทำไมมันถึงได้ราคาเหมือน ไม่ได้ไปขายให้จีนเลยตั้งหกแสนตันนะ นี่แหละฮะคือการเคาะกะลาให้หมามันดีใจเคาะกะลาให้ชาวนาดีใจสุดท้ายก็ซื้อในราคา เท่ากับที่ยังไม่ขายให้กับจีน มะพร้าวครับตอนนี้มะพร้าวเป็นไงลูกลูกลูกละสองบาท ลูกละลูกละสองบาทพอทนแต่บางที่ไม่ขายไม่ได้พี่คิดดู มะพร้าว บางที่ไม่ขายไม่ได้ บางที่ไม่ขายไม่ได้ วัวเป็นไงวัวถูกแต่เรากินเนื้อราคาแพง แต่ตัวที่เราเลี้ยงถูกแม่งมากเลย แต่เนื้อราคายังแพงอยู่สองร้อยฝ่า แต่ตัวถูกมากเพราะอะไรอ่ะ เนื้ออินเดียนำเข้าเนื้อเถื่อนนำเข้า ถามว่ารัฐบาลมันรู้กันไหมอ่ะ คุณคิดว่ามันรู้ไหม ฮะ มันคิดว่าประชาชนนี่โง่อ่ะ ในเมื่อเขาคิดว่าเราโง่อ่ะเราต้องทำตัวให้มันฉลาดครับในการเลือกตั้งคราวนี้เพราะเขาดูถูกพวกเราไว้เยอะมาก ตัวถูกมาก เพราะเนื้อเถื่อนประเทศอินเดียมันนำเข้า และใครนำเข้าได้อ่ะ ก็นักการเมืองปะล่ะ อ้าวนม คนเกษตรกรเลี้ยงโคนม มีอยู่กับสองหมื่นครอบครัว ก็กำลังจะชิบหายเพราะนำนมผงเข้าจากต่างประเทศ คุณดูดิฮะ อาชีพของคนไทยมันจะไม่มีแล้ว อ้าวลงลงให้ปลูกกล้วยหอมทองหมอปลาแม่งปลูกเป็นพันต้นเลยแม่งขายไม่ได้ล้นตลาด ตอนแรกผมว่าญี่ปุ่นซื้อรับซื้อแม่งหมด เราก็ดีใจเว้ยเราจะได้เงินล้านกับเขามั่ง สุดท้ายแม่งหลอก อ่ะปิดด่านปิดชายแดนแต่ทำไมสินค้าเกษตรเขมรยังเข้ามาได้อ่ะ ฮะ ปิด ภาษาอะไรของมึงอ่ะ เขาปิดด่านปิดชายแดนแต่สินค้าเขมรโดยเฉพาะขมวม่วงแก้วขมิ้นนะฟักทงฟักทองอ่ะมันก็ยังเอาเข้ามาประเทศไทยได้มึงปิดตรงไหนมึงมึงว่ากูไม่เข้าใจ ทำไมมันยังเข้ามันยังเข้ามาได้อ่ะ ฮะ นมผงนะพี่มันเพิ่งนำเข้ามาเมื่อมกราปีหกแปดนี่เองครับ มันเพิ่งนำเข้ามา มกราปีหกแปดครับ นมผงอะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ภาษีมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ไอ้นมโคร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ขายยากพี่ ขอโทษนะถ้าคุณยังเลือก ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตแบบเดิมๆน่ะ มันก็ไม่ไหว เพราะทุกคนมันจะไม่รอดแล้ว เข้าใจไหมฮะอาชีพเกษตรกรนั้นแย่มากๆเลยตอนนี้มันแย่กันทุกอาชีพ เพราะมันเจอไอ้รัฐบาลเหม็นขี้ฟันขายฝันไว้ นะทุกคนเราต้องรณรงค์ครับรับเงินมากา กาไอคนที่ไม่ให้เงินครับทุกคน เพราะไม่งั้นเราก็ต้องเจอ อยู่สภาพนี้เราทนกันมากี่ปีแล้วครับวันที่แปดเป็นโอกาสของเราอย่าให้พวกรัฐมนตรีนักการเมืองมันหาว่าเรายังโง่อยู่เราต้องฉลาดโดยการรับเงินของมันมากาคนที่ไม่ ให้เงิน ทุกคนต้องฉลาดครับทุกคนต้องฉลาดได้แล้วไม่งั้นมันก็ยังดูถูกพวกเราต่อเวลาเลือกตั้งทีเนี่ยมันก็ขายนโยบายสุดท้ายก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เข้าใจไหมครับ ทุกคนวันที่แปดเราต้องทำตัวเราให้มันฉลาด อย่าให้พวกนักการเมืองที่มันซื้อเสียง ว่าพวกเราได้ เข้าใจไหมครับ